สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามากินคาโบนาร่าที่ Eat Am Are เปิดใหม่สาขาอะไรคะเซ็นทรัลบางรักค่ะ
คนเยอะมากนะครับ สาขานี้
เราเป็นคิวที่57
ขึ้นมาสิ
ขึ้นมาเลยเหรอ
ไหนลองดึง
เนี่ยหน้าเขาสวยมาก
ลองดึงเส้นเขาขึ้นมาได้เป็นไงมั่งนุ่มไหม
ยกขึ้นมา
โอ้
โอ้ยแม่
ควันโอ้ย
ขอกินหน่อย
แม่แย่งลูกเลยครับ ไหนไหนดึงเส้นไหมเพื่อนๆดูดิความนุ่มของเขา
หนูอยากเอาอันนี้ออกได้ไหมคะ
ไหนมาม่าดึงเส้นขึ้นมาโชว์เพื่อนๆดิ
ไปวางแป๊บนึงนะคะมากินคาโบนาร่า นี่เดี๋ยวเราจะมาคนกัน
แล้วมันก็แบบยืด ขอยืดมาขอยืดมา
มันไม่ยืดค่ะมันน้ำ
ดูเส้นของเขานุ่มๆโอ้ยควันเยิ้มๆ
ขอชิมหน่อย
มันร้อน
อยากชิมแล้ว
มันร้อนใครอยากกินกันแน่คะเนี่ย
ดูอาย
สั่งอีกถ้วยหนึ่งได้ไหม
<laughs>
ได้ค่ะ
ให้มา
เดี๋ยวต่อไปเฟยก็จะกินเบอร์เกอร์ แล้วก็กลับมาคาโบนาร่าใหม่
มันมีความยืด
เพราะเฟรมรักคาโบนาร่า
เอามาม่าลองชิมเนี่ยผ่านไหมสาขานี้
ต้องให้นี่ชิมค่ะ
ยังคงรสชาติเดิม
มันร้อนก็บอกว่ามันร้อน
เป็นไงคะ
อร่อยมากแต่ว่าร้อนมากเช่นกันค่ะ
คุณภาพเหมือนเดิมไหม
คุ้มสมกับที่รอคอย
ครับ
เราจะมาลอยคอและรอคอยกันนะ
ทุกที่เราไป ทุกที่เราไปสาขาไหน
สาขาไหนคะ
ซอยรางน้ำ
ซอยราง
อันนี้มาสาขา
เปิดใหม่
เขาบอกมาเปิดใหม่อะ
เซ็นทรัลบางรักนะครับ
เซ็นทรัลบางรัก
ชั้นอะไรคะชั้นล่าง
ล่างสุดค่ะ
ชั้นเดียวกับเขา
ชั้นเดียวกับท็อปนะเพื่อนๆ
เพราะอยู่ตรงนู้นน่ะ
แม่ลูกทนไม่ไหวแย่งกันแล้วครับ ม้วม
อร่อยมาก
เป็นคนที่ชอบกิน คาโบนาร่ามากไปซื้อที่ไหนอ่ะอร่อย
ไม่เท่า Eat Am Are นะ
นี่ก็อร่อยนะคะแต่รู้สึก Eat Am Are ไม่ได้สักที่อ่ะ
คือ the best ใช่ไหม
The best ใช่ไหม Eat Am Are
The best แบบโคตร the best เลยอ่ะ Eat Am Are ขอบอกเลยว่าคาโบนาร่า the best ที่สุดต้อง Eat Am Are
เพื่อนๆถ้าใครคอเดียวกันใช่ไหมต้องมาลองใช่ไหม
มาลองเลย
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ไม่ผิดหวังแน่นอนป่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ต้องพักไปฟังหน่อย
ดูเส้นนุ่มมาก ไง
นัวมากน้ำคือกินทุกได้ทุกหยด
เพื่อนน้ำลายใหญ่ครับน้ำลายใหญ่ย้อยย้อยอะ <laughs> ตากล้องใหญ่น้ำลายใหญ่ใหญ่ย้อย
ถ้า เห็นคลิปนี้กี่โมงพิมพ์มาด้วยนะคะแต่ถ้าเห็นตอนดึกก็กราบขอโทษด้วยนะคะของมันอร่อย
ขนาดหมาไม้ยังทนไม่ไหวแล้วครับ
ปกติมาไม่กินค่ะ
เจอ Eat Am Are เข้าไป ต้องแย่งใช่ไหม
น้ำเขาแบบ มันดีอ่ะ
น้ำเขานัวมาก อยากจะได้สูตร
ว่าได้มีเบิ้ลจานที่สองแล้วแหละแม่ลูก
เรียงขนาดนี้อ่ะปกติหนูก็กินหลายจานอยู่แล้วนะคะ ไม่แย่งขนาดนี้ต้องมีจานสองค่ะ
<laughs>
เบคอนเขาอร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยดีนะ อร่อยแบบอร่อยมาก
นะขอตัวทานก่อนค่ะ เดี๋ยวดูเมนูต่อไปเนาะ
เมนูต่อไปเบอร์เกอร์
อืม
เขาเรียกว่าแตก
จากการหั่นแล้ว
จากการหั่นแล้วนะคะเป็นไงบ้าง
เนื้อน่าจะนุ่ม
เนื้อน่าจะนุ่ม
สายเนื้อวิเคราะห์เอง
ใส่เนื้อวิเคราะห์ ให้ทุกชิ้นมันมีเนื้อแล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ เบคอนเขามีสี่ทิศค่ะ
นี่เพื่อนๆ
นี่นะคะ ดูสิ
โอ
ตอนกินไม่หมดอ่ะ
้ควัน
ดูควันนะคะ นี่
ปากพองมาก
ให้ป้าชิมก่อนนะคะ ป้าเป็นผู้ชิม
สวรรค์ของคนรักเนื้อ ดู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 
ป๊าเป็นคนที่ชอบเนื้อนะคะ
ดู texture ดู texture เนื้อ
ปาดปาด
จริงอ่ะ
แซ่บคักแน่
อืม
เป็นไงบ้างคะป้าดูหน้าเขาก่อนค่ะ เลิศไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมากโอเค ดูจากเสียงก็น่าจะรู้แล้วนะ ดูหน้า กินเลยค่ะ
ไม่เอาแล้วค่ะเดี๋ยวแย่งลูกค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เนี่ยค่ะ
อร่อยอร่อย
ป๊าป๊าบอกมือให้กล้องหน่อยค่ะ
อันนี้ทำไม
อันนี้ชิ้นนี้ป้าจองแล้วค่ะ
อันนี้สลัดจานใหญ่กว่าเดิมอีก
โอเคค่ะ แม่เป็นไงบ้างคะที่นี่โอเคไหม
แม่ แม่อดค่ะอันนี้เนื้อสายเนื้อสายแม่ไม่ได้ใส่เนื้อ
แม่สายคลีนค่ะสายสลัดสายซุปเผ็ด บ๊ายบาย
คาโบนาร่า
คาโบนาร่าเหมือนเดิม
ไม่เข้า
โอ้ my god เลย
นี่นะคะ แล้วก็อันนี้กินหมดไปแล้วต่อมาที่คิวเฟรมค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เนื้อเขาคือแบบพอหั่นแล้วแบบ texture นะคะอาจจะเละนิดนึง หนูหั่นไม่เก่งนะ
อาหารเละค่ะ
อืม
ชิม
อันนี้คือไม่ใส่ซอสเลยใช่ไหม
จะเข้าปากได้ไหม
ไม่ค่ะเพราะในนี้เขามีซอสอยู่แล้ว
นี่เน้นๆเลยครับ รสชาติ original
ดูเนื้อดูเนื้อ ดูเนื้อหน่อย
ดูเนื้อโชว์เนื้อหน่อย texture ของเนื้อเป็นยังไงบ้าง
เฉพาะเนื้อเฉพาะเนื้อ ทุกคน
โอ้เพื่อนๆ
เข้าปาก ตามด้วยขนมปัง
อือหือ
ขนมปังตามไป ว้าว
อืม เป็นไงบ้าง
มีอีกไหม
ฟิน
ยังมีที่เหลือในปากอีกไหม
อือหือ <laughs> เบอร์เกอร์เป็นรูปหัวใจเลยค่ะหั่นยังไงเป็นรูปหัวใจก่อน แม่ฝนไม่กินเนื้อนะครับแต่กินสลัดแทน
ขอกินให้หมดก่อนเดี๋ยวจะมีอะไรพูด บอกเลยนะคะเพื่อนๆว่า ถ้าใครนะเป็นสายเนื้อ แนะนำ
เบอร์เกอร์เนื้อใช่ไหม ที่เคยไปกินเบอร์เกอร์ชั้นนำชั้นนำมาเป็นไงบ้าง
เบอร์เกอร์ big double อะไรนะ double burger cheese
ห้ามเอ่ยห้ามเอ่ยของเขา คือชั้นนำอ่ะชั้นนำทั้งหลายอ่ะใช่ไหมคะ
หนูพูดชื่อไม่ถูกเอาจริงๆหนูพูดชื่อไม่ถูก
มา แต่เอาเป็นว่าที่นี่ the best ป่ะ
The best ของ The best
texture เนื้อเป็นไงมั่ง
The best ที่สุด
คือเขาไม่ละเอียดเกินนะ
กลิ่นแบบ จะออกแบบ
กลิ่นเนื้อนำใช่ไหม
กลิ่นเนื้อนำแล้วก็แบบหอมๆเนื้อค่ะแล้วก็แบบ เค็มนิด
แล้วก็มี texture ให้เราเคี้ยวใช่ไหมจะไม่ละเอียดมากใช่ไหม
ๆไม่ละเอียดเกินไป
อืม ต้องลองค่ะพูดได้คำเดียว
กลิ่นมันแบบติดปากมากเลยอะ
ของเขาดีจริง
ของเขาดีจริงอ่ะ
ดีจริง
แนะนำให้มาลองทุกอย่างเลยก็ได้
ดีจริง
ไปกันเลยเพื่อนๆเมนูใหม่เพื่อนๆคืออะไรคะไหนมามาโชว์หน่อย
หมู
เอาแป้งมาโชว์
หมู
นี่นะคะ
คน
อ่ะกิน
ดูความทองของเขานะคะ ส้มทองจานทอง ช็อกโกแลตทอง ป้ายก็ยังทองเลย
ค่ะเป็นไงลองจิ้มดูดิเนื้อเป็นไงมั่งเนียนไหม
จิ้ม
ดูจากนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเนียน
ว้าว ไหนโชว์กล้องกันสิโอ้โหไม่โชว์เนื้อเลย โอ้ย เป็นไงมั่ง
อืม อันนี้
ขึ้นขึ้นจมูกเลยอ่ะ
ละลายในปาก มันละมุนแล้วก็ละลายในปากแต่ว่า
แม่ฝนรอไม่ไหวแล้วครับแม่ฝนรอไม่ไหวแล้ว
ช็อกโกแลตนี่น่าจะแบบ
รอน้องเฟรมรีวิวไม่ไหวแล้วครับ
ออก dark ๆนิดนึง มีความขมนิดนึง
แม่ฝนไม่รอแล้วครับเป็นไงมั่งแม่ฝน
แต่ว่าอร่อยนะคะมันจะแบบละมุน
อืม
ได้ไหม
ทุกคนไม่ต้องมาทักนะคะว่าอุ้ยทำไมน้องเฟรมตัวใหญ่จังดูการกินค่ะไม่อิ่ม
นี่ นี่น้องเฟรมกินคนเดียวเลยครับ
ไม่อิ่ม
<laughs> ใช่ไหมกินคนเดียวเลยป่ะ
ไม่อิ่ม คาโบสองจาน
เออ
น้องเฟรมแล้วก็กินเบอร์เกอร์ไปครึ่งชิ้น
โอ้โห ป๊าป๊า
แล้วก็กินเค้ก
ป๊าป๊าเลี้ยงไม่ไหวแล้วมั้ง
เลี้ยงไหวป๊าป๊ายังพูดอยู่เลยว่าอะไรจำได้
<laughs> มาเลี้ยงไหวเปล่า ฮะมา
ไป
พี่ปาเลี้ยงมาบอก
<laughs> มาม้าบอกว่าชุดจะใส่ชุดเดียวกันหมดแล้วเนี่ยจะเอาชุดมาม้ามาใส่แล้วใช่ไหม
น้องเฟรมแลกกับม้าใส่ด้วยกัน
จะเท่ากันแล้วครับตัวจะเท่ากันแล้วครับ
ตัวเฟรมจะเท่ากันโดนคนทักหลายคนมากเลยค่ะว่า
พี่น้องใช่ไหม
ดูข้างหลังหนูว่าพี่น้องอ้าวพอได้ยินเรียกกันว่าแม่เรียกกันว่าลูก ก็เขาก็เลยทักมาว่าอ้าวนี่แม่ลูกเหรอตอนแรกเห็นด้านหลังนึกว่าพี่น้อง แบบว่าเห็นน้องเฟรมใส่ชุดนักเรียน
หมดหมดหมดเฟรมมัวจะพูดหมดแล้วครับไม่ทันออกมาแล้วครับ
อันนี้ เริ่มเมาส์มอยแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มอิ่ม
เป็นไงบ้างแนะนำไหมเมนูใหม่
แนะนำมาก
นุ่มละมุนเลยใช่ไหม
ละมุนทุกคนดูนะ แบบมันจะแบบถ้าทุกคนมาลองอ่ะ มันจะละลายในปาก ปล่อยไว้เฉยๆทุกคนไม่ต้องเคี้ยว
แล้วรสชาติช็อกโกแลตอ่ะหอมไหม หอมช็อกโกแลตไหม หวานไหมหรือพอดีช็อกโกแลตเขา
มันพอดี ตรงนี้เหมือนน่าจะเป็นครีมช็อก อันนี้เป็น เค้กช็อก แต่เพียงว่าด้านบนน่าจะเป็น dark
อืม
จะมีความขมนิดนึง
โอเคขอตัวกินทานต่อแล้วกันเนาะ ว้ามโชนเพื่อน น้ำลายหกแล้วเพื่อนๆบอก ไป อืม